แต่ก่อนนี่เดินไปครับ เดินไปแล้วก็ข้ามแพแล้วก็เดินไปต่อ ไม่เหนื่อยครับ ผมจะตั้งใจเรียนให้มากครับ
ห่างจากกรุงเทพไปประมาณ 130 กิโลเมตร ถึงตัวจังหวัดกาญจนบุรี และด้วยระยะทางอีก 230 กิโลเมตร ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ยังมีเด็กน้อยที่รอคอยความช่วยเหลืออยู่ในอำเภอ Sangklaburi หนึ่งใน 13 อำเภอของจังหวัดกาญจนบุรี บนพื้นที่กว่า 3,500 กิโลเมตร เป็นป่าและภูเขา มีพื้นที่ราบน้อย ประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวเผ่ากะเหรี่ยง มอญ และพม่า ที่อพยพเข้ามาทำงานและพักอาศัย มีรายได้น้อย และการศึกษาที่ต่ำกว่าเกณฑ์ ส่วนใหญ่มีอาชีพรับจ้าง และหาของป่าไว้บริโภคเอง บางส่วนประกอบอาชีพเกษตรกรรม เช่น เลี้ยงสัตว์ ปลูกข้าว ซึ่งมีเจ้าของเป็นคนไทย
ในส่วนใหญ่ในพื้นที่อำเภอ Sangklaburi ของเราที่เรารับผิดชอบอยู่นะมีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันมีพื้นที่ที่แตกต่างกัน และเจ้าที่ของเราเองก็ทำงานกันอย่างเต็มที่ต้องลงพื้นที่ทุกวัน ในการที่เราจะเข้าไปในชุมชนได้นะครับ เราต้องทำความเข้าใจกับ ชุมชนในเบื้องต้นก่อน แต่ก็มีอุปสรรคบ้างในตอนแรกที่เราเข้าไป เพราะว่ายังมีชาวบ้านที่ยังไม่เข้าใจและวางใจถึงการทำงานของเราที่จะสามารถพัฒนาชีวิตของเขาได้ในอำเภอ Sangklaburi ของเรายังมีเด็กอีกหลายคนที่ยังขาดโอกาสอยู่ และก็ต้องการความช่วยเหลือ อยากให้ทุกคนเห็นความสำคัญของการที่จะให้เด็กได้เรียนหนังสือ และประชาชนในชุมชนมีอาชีพสุจริตที่มั่นคงทำ
มูลนิธิศุภนิมิตแห่งประเทศไทย จึงมุ่งหวังให้เด็กทุกคนได้รับโอกาส ที่จะได้เรียนรู้และเติบโต เพราะพวกเขาคือกำลังที่สำคัญที่จะก้าวสู่การพัฒนาในอนาคต
เด็กๆที่มูลนิธิศุภนิมิตแห่งประเทศไทย ดูแลอยู่ในพื้นที่อำเภอ Sangklaburi นะครับมีทั้งหมด 2,207 คน เด็กๆพูดไทยได้ก็เพราะว่าเด็กมีโอกาสได้เรียนหนังสือ แล้วก็อยู่ในชุมชนที่เป็นคนไทยการเดินทางของเด็กและชาวบ้านนะครับก็จะเดินด้วยเท้าจักรยานแล้วก็มอเตอร์ไซค์บางส่วน แล้วก็ยังมีเด็กอีกหลายคนนะครับที่ไม่ได้มีโอกาสได้เรียนหนังสือก็เพราะว่า เด็กบ้านไกลแล้วก็ต้องช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน
เด็กน้อยที่อาศัยอยู่กับครอบครัวต้องถ่อแพข้ามน้ำมาอีกฝั่งหนึ่ง แล้วต้องเดินทางต่อบนทางลูกรังผสมหินระหว่างทางเป็นป่าไม่มีบ้านคนอาศัยอยู่เพื่อจะไปให้ถึงจุดหมายคือโรงเรียน
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายโจเมล่าอายุ 14 ปี เรียนอยู่โรงเรียนบ้านกอม่องทัก ชั้นป.4 ครับ
เด็กชายโจเมละหรือน้องโจ หนึ่งในเด็กกะเหรี่ยง บนพื้นที่อำเภอ Sangklaburi จังหวัดกาญจนบุรีที่ได้รับการอุปการะจากท่านผู้ใจดีให้มีโอกาสได้รับการเปลี่ยนแปลง
บ้านห่างจากโรงเรียน 4 กิโลครับแล้วแต่ก่อนมีโรงเรียนให้จักรยานมาครับตอนนี้จักรยานก็พังครับตอนนี้มีรถมารับครับ ไปส่งที่โรงเรียนครับ ได้ไปเรียนทุกวันครับ ชอบเรียนวิชาคณิตศาสตร์ครับเพราะว่าต้องใช้การคิดครับ ผมเสียใจครับถ้าไม่ได้ไปเรียนครับ ปกติกลับมาจากโรงเรียนช่วยพ่อแม่ทำงานถางหญ้ารดน้ำผักบ้างครับเสาร์อาทิตย์ก็ช่วยพ่อลากแพอะไรพวกนี้ โตขึ้นผมอยากเป็นหมอครับ ได้รักษาคนป่วยและช่วยชีวิตผู้คนครับ
วันนี้น้องโจได้รับโอกาสรับความอุปการะให้เขาได้มีโอกาสทางการศึกษาและครอบครัวได้รับความดูแลจากมูลนิธิศุภนิมิต
เรื่องที่ดีที่สุดของผมก็คือการได้เรียนหนังสือครับ ผมจะตั้งใจเรียนให้มากครับ ผมขอขอบคุณผู้อุปการะที่ช่วยให้พ่อแม่ผมมีอาชีพปลูกผักและอุปการะผมครับ
โรงเรียนบ้านกอบังท่านี่จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลไปถึงชั้นม.3 มีนักเรียนทั้งหมดนี่522 คน นักเรียนส่วนใหญ่ที่มาเรียนที่กองบังท่านี่จะเดินทางค่อนข้างลำบากเดินทางด้วยทางเท้า ระยะประมาณ 7-8 กิโลแล้วก็เดินทางด้วยทางเรือ อีกส่วนหนึ่งนั้นก็จะเป็นนักเรียนที่บ้านไกลที่สุดก็คือจะต้องมาพักนอนที่โรงเรียนบ้านกองบังทะซึ่งเราจัดบ้านพักเด็กไว้ให้ นักเรียนบางส่วนนั้นจะต้องนอนที่ห้องเรียน โรงเรียนเองก็ได้ประสานกับมูลนิธิศุภนิมิตนะครับได้ขอการสนับสนุนเพื่อดำเนินการก่อสร้างบ้านพักเด็กเพื่อให้เพียงพอกับจำนวนนักเรียน โครงการที่ทำ เกษตรอาหารกลางวันระหว่างมูลนิธิกับโรงเรียนบ้านกองมังทานั้น ได้แก่โครงการเกษตรเลี้ยงป่าปลูกผักแล้วก็เลี้ยงหมูแล้วก็เพาะเห็ด เด็กๆที่ทำโครงการเกษตรอาหารกลางวันนี้กับมูลนิธินี่เขามีความสุขมากเพราะเขาได้ทำอย่างเป็นระบบคือได้เลี้ยงเองทำเองได้แก้ปัญหาเองแล้วก็นำมาใช้ดูแลน้องๆในโรงเรียนแล้วก็มีความสุขได้แบ่งปันความสุขเหล่านี้ให้น้องๆในโรงเรียน โรงเรียนก็ขอขอบพระคุณ มูลนิธิศุภนิมิตและก็ผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับที่ได้ดูแลลูกหลาน ชาวกะเหรี่ยงที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารซึ่งเป็นเด็กด้อยโอกาสได้รับโอกาสทางการศึกษาจนส่งเสริมให้ลูกหลานเหล่านี้มีสุขภาพทางร่างกายและด้านสติปัญญาเพิ่มมากขึ้นโรงเรียนก็ขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งครับผม
ครอบครัวนี้มีกันอยู่4คน เด็กหญิงเอมน ลูกสาวคนโตเป็นเด็กมอญที่ได้รับโอกาสในการเปลี่ยนแปลง เพราะเธอเป็นเรี่ยวแรงในการช่วยเหลือแม่ทำงานเพื่อเลี้ยงน้องๆ
จะมีเลก็เต จะตาโอลุชีตนี่รู้ญาคันในโอตมือว่าจะเมที่บ้านเราเกลือเราโจเลยญาคันในจะบ้าพอบ้านนันเทีย จะพยานอชีจะมาออตเตตบ้าพอบ้าพอบ้าบ้านนั้น ไอ้เอาไว้ ทุพลเมเฮมาเจฮิตเพล ฮอนาตเพล ทอ เอาไว้ให้มาเจอเดอออยี คือตูคือใส่เอาไว้ให้ยี ให้ออยีหรอ วีกูกานินเทียจะโพมาโลลิเนตาปลุกโดมา วีจะโพทอโจเนเอาไว้ตูกางายีภาษาลียี วีคอพี ชิกูชิกาไว้ให้มาเจอแค่ละละมาเจอจะโพลซีโยยี มาเจอแค่ละละไปเนี่ยแล้วตอนตาชาหินี่ตลอดเจ็บเอาไว้มาเจอเนี่ยสมุสโพทุปลมีปลให้มาเจออย่างนี้จะตาโอมูเนเวทอพาโดเราจะโพเราจะดีนะ ก็ตื้อมาเจออย่างนี้
มูลนิธิศุภนิมิตเริ่มดำเนินการพัฒนาอำเภอ Sangklaburi ใน2ตำบลกับ16หมู่บ้านมาตั้งแต่ปี 2004 โดยให้ชุมชนได้มีส่วนร่วมในการช่วยกันพัฒนา
ชาวบ้านที่นี่ส่วนมากทำอาชีพ ทำสวนนะครับ แล้วก็เกษตรกร บางกลุ่มก็อาจจะเกี่ยวหญ้าคาอะไรทำนองนี้ครับ สุภานิมิตเนี่ยฮะเขาก็สนับสนุนแล้วก็มาให้แนวทางที่จะเป็นกลุ่มเป็นก้อนเกี่ยวกับด้านจักรด้านอะไรเนี่ยฮะก็มีอาจารย์มาสอนครับ เมื่อเขาเสร็จเรียบร้อยที่ว่าพอที่จะทำได้บ้างฮะขั้นตอนต่อไปก็จะให้ชาวบ้านตรงนี้เขาได้ทำชุดเด็กนักเรียนนะครับ เพื่อจะได้มีอาชีพ เลี้ยงครอบครัวต่อไปครับ
มูลนิธิศุภนิมิตส่งเสริมให้ครอบครัวเด็กได้มีอาชีพที่สุจริต สามารถสร้างรายได้ช่วยเหลือครอบครัวตนเองและผู้อื่นได้ ตอนนี้มีครอบครัวที่ได้รับการคัดเลือกเป็นครอบครัวตัวอย่างในการประกอบอาชีพประมาณ 20-40 ครอบครัว โดยการให้ผักไปปลูก และให้เลี้ยงแม่พันธุ์หมูครอบครัวละ2ตัว ดังเช่นครอบครัวของนางพิทยารากสาคู
เอาหมูที่บ้านนะของทุกวันนี้เขาให้มา พอได้พลามันทับไง เวลามันนั่งพอเอาพ่อหมูเขามาทับ เอามาทับแล้วทีนี้พอท้องได้มัน3 เดือน 28 วันนะถึงจะคลอด พอมันสักเดือนครึ่ง แล้วนี่ทางสุพรรณเขามารับซื้อไปแจกตามหมู่บ้านอย่างนี้นะอ๋อคนนี้มาช่วยก็ดีขึ้นไงดีขึ้นกว่าเก่าอ่ะ อย่างของเด็กก็พวกรองเท้าพวกเสื้อผ้าพวก ดินสอสมุดอะไรเนี่ย
โดยปกตินะครับทางราชการกับหน่วยงาน มูลที่ศุภนิมิตเนี่ย ก็ได้ร่วมมือกันอย่างอยู่เป็นประจำนะครับในการติดต่อประสานงานขอรับความช่วยเหลืออะไรด้านต่างๆอยู่ตลอดเวลานะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทำให้ราษฎรในพื้นที่เนี่ยมีอาชีพที่มั่นคงที่ดีขึ้น แล้วเด็กๆก็ได้รับความช่วยเหลือ กับผมในนามของอำเภอ Sangklaburi นะครับขอขอบคุณ มูลที่ศุภนิมิตนะครับที่ให้ความช่วยเหลือและร่วมมือด้วยดีกับทางราชการเสมอมานะครับตลอดจนถึงผู้มีอุปการะคุณนะครับที่ได้บริจาคสิ่งของและเงินนะครับให้มูลนิธิ ทำให้ประชาชนในพื้นที่ของเราเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็มีโอกาสก้าวหน้าของเด็กๆได้ดีขึ้นไปครับ
เพราะยังมีเด็กๆและชาวบ้านอีกหลายคนที่ยังรอการช่วยเหลืออยู่ มูลนิธิศุภนิมิตยังต้องทำงานอย่างมุ่งมั่นต่อไป เพื่อส่งเสริมให้อำเภอ Sangklaburi ได้พัฒนาและมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นด้วยความช่วยเหลือจากผู้อุปการะเพื่อเด็กๆและชาวบ้านในอำเภอ Sangklaburi จะเป็นชุมชนที่ได้รับการพัฒนาเป็นพื้นที่แบบพึ่งตนเองและยั่งยืนต่อไป